สวัสดีค่ะ สวนอุดมพรนะคะ อันนี้เดือนสิงหาเนาะ วันนี้วันที่ 16 เดือนสิงหา 2563 พี่น้อง อันนี้ นานี่นะคะ น้ำอยู่นาเฮา อยู่สวนเฮา สิหลายนะคะ หลายเนาะ ฝนตกมาหน่อยนึงกะน้ำเยอะแยะมากมายนะคะ บ้านเฮาเอิ้นนาโคก โคกก็จะโคกแนวใดเนาะ แต่เวลาเดือนน้ำนะคะ น้ำนี่จะหมดเดือนมกรานะคะ มกรา กุมภา มีนา เมษา แล้งนะคะ กุมภานี่ตรงเนี้ยนะคะ ตรงที่เฮาเหลียวเห็นน้ำได้หลายเนี่ย จะเห็นดินแตกเขิบเลยพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็นสวน ท้ายสวนอุดมพรเองนะคะ เนี่ยสองฝั่งนะคะ อันนี้จะเป็นที่นาของเฮานะคะ ซ้ายมือก็เป็นที่นาของเฮาอยู่นะคะ ฮอดพู้น ฮอดคันแดน เห็นบ่ ฮอดคันนานะคะ อันนี้จะเป็นคูสระนะคะ อ้อมเลยนะคะ อ้อมไปพู้นนะคะ จะปลูกไผ่ นี่ก็จะเริ่ม อันนี้ก็แซมไผ่ไปเรื่อยๆ นะคะ อันนี้จะเป็นรถซาเล้งแล่นได้นะคะ ขวามือนะคะ จะเป็นที่นาของเพิ่นนะคะ สวนเฮาก็จะ ตรงนี้จะเป็นข่า ข่าป่า ปีนี้บ่ค่อยได้ดูแลเนาะ ซ้ายมือก็จะเป็นกล้วย แล้วก็ปีนี้ปลูกไผ่นะคะ คิดว่ากล้วยอีกจักหน่อยมันก็จะขึ้นโคนขึ้นหยังมันก็จะตายเนาะ เฮาก็อาศัยไผ่นะคะ ฮากไผ่ซอยยึดนะคะ ยึดดิน ยึดดินนะคะ ยามน้ำ ยามนี่ล่ะพี่น้อง น้ำหลายเนาะ น้ำหลาย เฮากะเลยปลูกพืชนะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะ ที่ขุดใหม่ๆ ก็จะเป็นปลูกตะไคร้นะคะ ที่นี่ตะไคร้เฮากะ ตะไคร้แซมกล้วย พอขุดตะไคร้ออกกล้วยงามแล้วเนาะพี่น้อง แต่ข่านี่เฮาก็จะปล่อยนะคะ ข่าก็จะปล่อย แล้วก็จะถอนเรื่อยๆ ได้พี่น้อง บ้านเฮาเนาะ จะมากิน อาจจะมากินหน่อข่านะคะ ลวกจิ้มแจ่วนะคะ นึ่งใส่ปลาสิแซ่บๆ เนาะ หรือว่าบางคนก็แกงนะคะ แกงใส่ปลาย่างนี่สิค่ะ ตรงที่คูสระใหญ่แบบนี้มันก็ต้องมีที่ระบายน้ำเนาะ นี่คือที่ระบายน้ำของเฮานะคะ ระบายน้ำออกตรงนี้ อันเขียวๆ นี่ไทบ้าน บ้านอุดมพรเอิ้นลี เอิ้นลี บางคนก็เอิ้นตง เอาไว้ดักปลานะคะ ตอนนี้ยังบ่ปล่อยหน้าลีนะคะ ยังเอาผ้าเขียวกั้นไว้อยู่นะคะ ยังบ่ทันให้ปลาลงเนาะ ปกติปลาก็จะแล่นขึ้นแล่นลงนะคะ นี่ค่ะ เอาเป็นว่าเบิ่งแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ สวนอุดมพรจ้า สวัสดีค่ะ